นี่ครับอุ้ย ปูดำนะฮะหรือว่าปูทะเลนะครับนี่เขาให้มานะครับดูกล้ามก่อนดูกล้ามก่อนนี่กล้ามใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ไหมครับนี่
ใหญ่มากเลยครับ
มันเป็นปูดำหรือว่าปูขุดนะฮะหรือว่าเป็นปูทะเลนะครับที่เขาเรียกกัน
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นปู ตีคล้ายๆปูดำนี่นะครับแต่
มือนิ่งๆมือนิ่งๆถือกล้องนี่ฮะ
มาถือให้แล้ว
แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะอ่อนล้านิดนึง นะครับจะอ่อนล้านิดนึงนะฮะนี่ครับ แต่ยังไม่ตายนะเนี่ย
ขับได้อยู่เลย
พอดีเขา
เนี่ยกล้ามมัน
ได้มานะฮะแล้วก็ให้มานะครับ
อ๋อกล้ามใหญ่ย้อย
ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรกินนะฮะ เป็นตัวเมียนะเป็นตัวเมียนะ
เนี่ยตัวนี้เราดูตรงนั้นจะเป็นตัวเมีย
ต้องเอาไปแกงส้มใส่น้ำเต้านะครับ
มือนิ่งๆมือนิ่งๆอย่า มือมานี่
แกงส้มใส่น้ำเต้าจะอร่อยมากเลยนะครับ
แกงส้มเหรอ
ครับ
อ๋อต้องแกงส้มใช่ไหม
ใส่น้ำเต้านี่อย่างอร่อยครับ
ใส่ ฟักทองเปล่า น้ำเต้าไหน
น้ำเต้ากับฟักทองมันก็เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนน้ำเต้าเป็นอย่างนี้เลยลูกนี่น้ำเต้าที่กินคนจีนกินใส่เหล้ากินอ่ะนั่นน้ำเต้า แต่ฟักทองคือสีเหลือง มือนิ่งๆจะถ่ายวิดีโออ่ะ นี่ครับ โอ้
ตัวใหญ่มากเลย
มันติดอวนมานะติดอวนแล้วก็พอดีก็
ครับติดอวนปูมาเนี่ย
ติดอวนปูแล้วเขาให้มาตัวเดียวผมไม่รู้จะทำอะไรกินนะ เดี๋ยวอาจจะไปใส่เป็นแกงส้มนะฮะ ก็เขาเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์นะฮะก็เอามากินได้นะครับดีกว่าไปปล่อยทิ้งนะฮะ นี่ครับน่าจะมีไข่ด้วยครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ
ต้องแกะดีมันมีไข่ลากดินป่ะ
ไม่มีไข่ลากสายไม่มีตัวใหญ่มากครับอู้ใหญ่ไหมใหญ่ไหมดูในกล้องใหญ่ไหม
ยายยืนก็แหละ
ใหญ่นะโอเค
โอ้
นี่ครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปูดำบุญคุณปูดำนี่ครับนี่เลยนะฮะโอ้